อ่ะสวัสดีนักเรียนนะครับ ก็วันนี้ขึ้นบทใหม่นะครับ บทต่อไปก็เป็น เรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับ เอ่อครูจะบอกว่า อัตราส่วนตรีโกณมิติเนี่ย นะครับ มันจะเป็นเรื่องที่เอ่อเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยม รูปเดียวด้วยชนิดเดียวด้วยก็คือ สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ สามเหลี่ยมมุมฉากก็คือสามเหลี่ยมที่มันมี นะครับ มุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมฉากนะครับ สัญลักษณ์มุมฉากก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอย่างนี้นะครับเนี่ยสี่เหลี่ยมเล็กๆอย่างนี้นะ อันนี้คือสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ บทนี้เราจะใช้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากอย่างเดียวเลยนะครับนะสามเหลี่ยมมุมฉากอย่างเดียวเลยนะ สามเหลี่ยมมุมฉากคือสามเหลี่ยมที่มีมุมใดเป็นมุมหนึ่งเอ่อมุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมฉากครูบอกกันนะ นะครับโอเคคราวนี้นะครับสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยนะครับมันมีสามด้านนะครับ ด้านแต่ละด้านเนี่ยจะเรียกชื่อไม่เหมือนกันนะครับ ด้านแต่ละด้านจะเรียกชื่อไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่นะครับอยู่ที่ว่าเอ่อมุมที่เราสนใจเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ มุมที่เราสนใจมันอยู่ตรงไหน เช่น เนี่ยนักเรียนดูรูปแรก มุมที่ครูสนใจเนี่ยอยู่ที่มุม A นะครับ มุม A ครูจะเอ่อขีดขีดไว้ว่าเอ่อมุมนี้นะที่เราสนใจนะคือมุม A นะ นะครับอ่ะมันก็จะมีชื่อเรียกนะครับ แต่ละด้านเนี่ยด้านหนึ่งด้านสองด้านสามเนี่ยต่างกันนะครับอ่ะเรามาดูนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับ อ่าด้านแรกนะครับ ด้านแรกให้สังเกตด้านนี้ด้าน เอ บี นะครับ ด้าน เอ บี กับมุมฉากครับ มันเป็นยังไงกัน มันตรงข้ามกันถูกต้องไหมเนี่ยด้าน เอ บี กับมุมฉากเนี่ยมันตรงข้ามกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเรียกด้าน เอ บี ว่าด้าน ตรงข้าม มุมฉาก อ่ะ ด้านตรงข้ามมุมฉากโอเคไหมครับอ่าด้าน เอ บี นะด้านตรงข้ามมุมฉากต่อไปนะครับต่อไป อ่า แล้วก็ให้นักเรียนสังเกตนะครับอันนี้เราได้ด้าน เอ บี แล้วนะเราเหลือ บี ซี กับ เอ ซี นะอ่ะด้าน บี ซี นะครับนักเรียนสังเกต เหมือนกันเราใช้หลักการเดิมนะครับด้าน บี ซี มันตรงข้ามกับมุมอะไรครับตรงข้ามกับมุม A เห็นไหมตรงข้ามกับมุม A ที่เราสนใจนะครับเราจะยึดมุม A เป็นหลักนะยึดมุม A เป็นหลักนะครับด้าน บี ซี เนี่ยมันตรงข้ามกับมุม A เห็นไหมด้านมันตรงข้ามกับมุม A เพราะฉะนั้นเราจะเรียกด้าน บี ซี ว่าอะไรครับด้านเปลี่ยนสีดีกว่าเนาะด้าน ตรงข้าม มุม A โอเคนะด้านตรงข้ามมุม A นะครับต่อไปด้านสุดท้ายนะครับด้านสุดท้ายด้าน เอ ซี นะครับถ้าเรายึดมุม A เป็นหลักครูบอกกันนะเมื่อกี้ครูยึดมุม A เป็นหลักนะถ้าเรายึดมุม A เป็นหลักด้านเนี้ยมันจะอยู่ใกล้ๆกันถูกต้องไหมเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันอยู่ติดติดกับมุมมุม A เลย นะครับเพราะฉะนั้น เราจะเรียกด้าน ด้าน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 เอาสีอะไรเดียวเอาสีส้มเราจะเรียกด้าน เอ ซี ที่มันอยู่ใกล้มุม A เนี่ยเราจะเรียกมันว่าด้านประชิดมุม A นะครับด้าน ประชิด มุม A โอเคไหมครับนะ อีกรอบด้านนี้ด้าน A เอ บี เรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากเพราะอยู่ตรงข้ามกับมุมฉากนะครับด้าน บี ซี นะครับถ้ายึดมุม A เป็นหลักมันจะอยู่ตรงข้ามกับมุม A เราเลยเรียกว่าด้านตรงข้ามมุม A โอเคไหมครับต่อไปด้าน เอ ซี มันอยู่เป็นยังไงกับมุม A อยู่ใกล้เห็นไหมอยู่ใกล้กันเลย นะครับเนี่ยเนี่ยอยู่ใกล้กับมุม A เลยนะครับเราเลยเรียกว่าด้านประชิดมุม A นะครับโอเคนะไม่ยากนะอ่ะ ต่อครับรูปที่สองนะครับ อันนี้ครูยึดมุม B เป็นหลักเห็นไหมครูทำสัญลักษณ์ว่าครูยึดมุม B เป็นหลักนะครับ ยึดมุม B เป็นหลักนะครับอันดับแรกนักเรียนไม่ต้องไม่ต้องไปดูอะไรเลยครับดูด้านนี้ก่อนครับด้านที่มันตรงข้ามกับมุมฉากก่อนเพราะมันจะเพราะว่ามุมฉากเนี่ยเราจะไอ้นี่อยู่แล้วนะครับ มันจะไม่เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นด้าน เอ บี นะครับอยู่ตรงข้ามกับมุมฉากเราก็เรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก นะครับด้านแรกที่เราจะรู้เลยคือดูมุมฉากครับด้านตรงข้าม มุมฉากโอเคไหมอ่ะต่อไปให้ดูมุม B ครับมุม B นะครับตรงข้ามกับด้านอะไรด้าน เอ ซี เห็นไหมด้าน เอ ซี เพราะฉะนั้นด้าน เอ ซี เราจะเรียกว่าด้านตรงข้าม ด้าน ตรงข้าม มุมมุมอะไรลูกหนูก็ดูว่ามุมอะไรมันตรงข้ามกับมุม B นะครับมุม B แค่นี้เอง ต่อไปด้านสุดท้ายครับด้านสุดท้ายอ่ะด้าน บี ซี ถ้าดูมุม B เป็นหลักมันเป็นไงอยู่ใกล้กันถูกต้องไหมเนี่ยอยู่ชิดกันเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะเรียกด้าน ซี บี ว่าด้าน ประชิด มุม B แค่นี้เองนะครับด้านประชิดมุม B โอเคนะครับนะไม่ยากนะครับอันดับแรกดูมุมฉากก่อนด้านไหนตรงข้ามมุมฉากก็เรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับต่อไปก็มาดูมุมที่เราสนใจก็คือมุม B ด้านไหนตรงข้ามกับมุม B ก็ให้ชื่อมันว่าด้านตรงข้ามมุม B นะครับด้านไหนที่มันใกล้กับมุม B เราก็เรียกว่าด้านประชิดมุม B แค่นี้เองนะครับอ่ะ ไปดูตัวอย่างนะครับจงเขียนชื่อด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ที่กำหนดให้นะครับก็คือครูกำหนดรูปให้แล้วเขาให้เขียนชื่อแบบที่ครูทำเมื่อกี้เนี้ยนะครับอ่ะดู นะครับ ด้านแรก ด้านแรกเหมือนเดิม ดูตรงไหนครับ ดูมุมฉากก่อน ด้านไหนตรงข้ามกับมุมฉาก ด้าน เอ บี เห็นไหมนะครับ เราก็เรียกเลย เราก็เขียนเลยครับ ด้าน ตรงข้าม มุม ฉาก โอเค แค่นี้เองนะครับ ดูมุมฉากก่อน ต่อไป อ้าว ครูครูยังไม่ได้บอกนะว่าครูสนใจมุมไหนนะครับ เอามุมอะไรดี เอามุม A แล้วกัน อ่ะ ครูจะยึดมุม A เป็นหลักนะครับ ครูจะสนใจมุม A นะ อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้น อ่า ด้านนะครับ ด้าน พอยึดมุม A เป็นหลักนะครับ เราก็ดูว่า ด้านไหนตรงข้าม ด้านไหนประชิด ถูกต้องไหมอ่ะ ดูมุม A เป็นหลัก ด้านไหนตรงข้ามครับ ด้าน บี ซี เห็นไหม มันตรงข้ามกับมุม A เราก็เรียกด้าน บี ซี ว่า ด้าน ตรงข้าม มุม A นะครับ ด้านตรงข้ามมุม A นะครับ เพราะฉะนั้นด้านสุดท้ายแน่นอน ด้าน ซี บี มันอยู่เป็นไงกับมุม A อยู่ชิด อยู่ใกล้กับมุม A ถูกต้องไหมเนี่ย ด้านเนี้ย นะครับ อยู่ชิด อยู่ใกล้กับมุม A เราก็เลยเรียกว่าด้าน ด้าน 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 เอาสีอะไรดี สีส้มอ่ะ ด้าน ประชิด มุม A นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับมุม A เห็นไหม เนี่ย ด้านนี้อยู่ตรงข้ามกับมุม A เราก็เรียกว่าด้านตรงข้ามมุม A นะครับ แต่อันแรกเลยด้านตรงข้ามมุมฉาก เราก็จะเรียกมาก่อนเลยว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก แค่นี้เองนะครับ ชื่อนะครับของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยมันจะมี นะครับอยู่แค่สามอย่างก็คือตรงข้ามมุมฉาก ประชิดมุมอะไรก็ว่าไป ตรงข้ามมุมอะไรก็ว่าไป แล้วแต่มุมที่เราสนใจแค่นี้เองนะครับ อันนี้วันนี้เอาง่ายๆก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ วาดรูปด้วยไม้บรรทัดเท่านั้นนะครับ วาดรูปด้วยไม้บรรทัดเท่านั้นนะครับแล้วก็เขียนไปด้านอะไร ด้านอะไร ด้านอะไร อันนี้ด้านอะไร อันนี้ด้านอะไรนะครับ ครูกำหนดมุมที่ครูสนใจไว้หมดแล้วนะครับ นักเรียนก็ ทำเองนะครับ โอเค วันนี้สวัสดีครับ